สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องวิธีการทำ Multipart บน OutSystems นะครับ Scenario คือ OutSystems เนี่ยจะอัปโหลดไฟล์นะครับ จากนั้นเนี่ยจะโพสต์เข้าไปที่ฟอร์มที่รองรับส่วนที่เป็น Multipart นะครับ ช่วงนี้เจอคำถามเกี่ยวกับ Multipart มาเยอะเลยเดี๋ยวทำวิดีโอให้ดูเลยดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ให้นะครับ ลิงก์นี้เป็นการพูดถึงว่าวิธีการใช้ OutSystems กับ Multipart ซึ่งในแพลตฟอร์มที่จะรองรับก็จะเป็นเวอร์ชันตามนี้เลย แต่ต่ำกว่านี้ก็จะมี Forge Component ให้ใช้นะครับ ในมุมของตัว Multipart แต่ในที่นี้ผมจะ follow จากตัวข้อมูลตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น guideline เฉยเดี๋ยวผมทำเป็นวิดีโอให้ดูนะครับ เพิ่นว่าผมไปยืมตัว URL ที่รับฟอร์มโพสต์ของ Multipart จากน้องคนหนึ่งที่เป็นนักศึกษากำลังทำโปรเจกต์อยู่ว่าทำเรื่อง Multipart ติดอยู่ก็เลยอันเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ อันนี้เป็น Swagger นะครับ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ของเรามัน Multipart หรือเปล่าดูตรงนี้นะ Multipart รับฟอร์ม Data ในที่นี้เนี่ยรับพารามิเตอร์เดียวก็คือตัวพารามิเตอร์ชื่อว่า upload ซึ่งรองรับเป็นตัวไฟล์ binary เลยนะครับ ซึ่งในภาพของ Swagger จะเป็นหน้านี้นะก็คือ multipart form data นั่นเอง นี้ลองทดสอบดูก่อนนะครับ ผมมี Postman นะครับ set URL ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ send อันนี้ผมอัปโหลดรูปภาพ รูปภาพผมเป็นใบไม้นะครับ อันนี้เป็นตัว AI เพื่อตรวจสอบว่าใบไม้ดีหรือไม่ดีนะครับ อันนี้ผมอัปโหลดไปเรียบร้อย send นะเรียบร้อย ก็จะเป็นในภาพของ classification นั่นคือ return output ที่ออกมาแล้วกันง่ายๆหรือว่าจะเป็นดูตัว post data เข้าไป อันนี้ 200 นะถูกต้อง upload data โอเค ต่อไปเรามาดูวิธีการ implement ตัวนี้บน OutSystems กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปเอา Swagger เลย ตัวนี้นะถ้าไม่มีก็ manual นำเองนะครับ แล้วก็ add method เข้าไป เข้ามาที่ REST API นะ อันนี้ผมสร้างหน้าเพจรอไว้แล้ว จะได้ไม่เสียเวลานะ ผมจะโฟกัสที่ REST API ก็ new consume เลย add multiple method ใส่ URL Swagger ลงไปเลยครับ add method เราก็จะได้ตัว endpoint ที่มัน automatic create มาให้แล้ว มีอัปโหลดขึ้นมานะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากได้จาก output ผมไป copy แบบนี้ดีกว่า อันนี้คือ output นะได้ ให้มัน automatic generate ให้ครับ response output นะ finish มัน automatic create มาให้ไม่ใช่นะไม่งั้นก็สร้างเองอันนี้คือ input output ถ้าดับคลิกข้างใน ก็จะเป็น testing แต่เป็นว่านี่เรา testing ไม่ได้นี่จะเป็น binary data นะก็จะ challenge หน่อย เลยมีคำถามมาเยอะกับว่า multipart จะจัดการยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่าผมกลับมาที่ตัว document นะครับ ในการ consume multipart นะครับ มันจะมีตัว structure นี้ก็คือ structure ของ multipart ทั่วไป จะมีตัว application ตัวหนึ่ง structure ตัวหนึ่งถูก automatic create ขึ้นมา นั่นคือตัว request path นะครับ request path data structure ให้เราใช้ตัวนี้นะครับ เพื่อในการ pass parameter ในแต่ละ section ของ multipart เข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างก็คือผมต้องเปลี่ยนก่อน เพราะว่าในภาคของการอัปโหลดเนี่ยมันคืออัปโหลดเป็น multipart เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำนี่ผมต้องเปลี่ยน ตัว REST API ถ้าเกิดว่าผมเข้าไปดูตัว structure นะครับ เห็นไหม request path มัน automatic create มาให้ ผมเข้าไปที่ตัว API upload ผมเปลี่ยน data type เป็นตัวนี้ นะ จากนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะใส่เข้าไปเราจะใส่เข้าไปที่ตัวนี้ upload เพราะงั้นผมก็ใส่ action ของผมอัปโหลด อันนี้ไม่มีอะไรแค่ทำให้ button enable disable เฉย ผมลากตัว post db เข้ามานะอันนี้คือสิ่งที่โพสเข้าไป จากนั้นในมุมของตัวอัปโหลดนี่จะเป็น list แต่ผมต้องการใส่แค่ตัว เป็น structure นะ assign ผ่านตรงตรงก็ได้นะ name ผมอาจจะตั้งชื่อว่า upload ก็ได้ นะ part text ไม่ได้ใช้นะ part binary ก็คือตัว file content ก็คือ binary ที่ผมเข้ามานะ content type ในที่นี้ ปล่อยไปก่อนนะ ก็ file name อันนี้เป็นชื่ออะไรก็ได้นะ ในที่นี้ผมอาจจะตั้งชื่อเป็น leaf.png อ่ะ อันนี้อะไรก็ได้ จากนั้นสิ่งที่ return นะ สิ่งที่ return เป็น response ผม copy ตัว response structure response อันนี้แล้วแต่ เขาเรียกว่าของใครของมันเลยนะครับ ว่าจะ return ในแบบไหน อาจจะใส่ตัวนี้ เอาคร่าวๆเลยเร็วอย่างรวดเร็ว ผมต้องมีค่าสักค่าหนึ่ง return ออกมาถ้ามันถูกต้องนะครับ แล้วผมกลับไปที่ upload เมื่อผมต้อง assign ก่อน response ก็คือตัวนี้ Quality size type ให้มันอัตโนมัติเลือกให้หรือ manual เลือกเองก็ได้นะครับ type โอเค ผมเซตเป็น anonymous ก่อนอันนี้เรียบร้อยนะ กลับเข้ามาที่ upload publish นะ select file leave นี่ก็ได้นะ upload นะฮะ result เหมือนกันกับที่ Postman อันนี้เราอยากดูในรายละเอียด เราอยากจะไปดูตัว log ที่มันโพสต์ขึ้นไปบ้าง เข้าไปใน config ก่อน Service Center นะครับ integration นะแต่เดี๋ยวแรกผมต้องไป enable log ก่อนเข้าที่ integration เป็น full เลยนะครับ ผมอยากเห็น log เฉยๆแต่มันทำงานถูกต้องแล้วแหละ แต่ in case ว่าเผื่อใครจะไป debug ต่อนะครับ ก็ไป enable ตัวนี้ดู ผมโพสอีกที นะต้องมี log เกิดขึ้นละ integration นี่ครับ นี่คือข้อมูลของ log ที่โพสต์เข้าไปแต่นี่ใครจะมานั่ง debug ดูว่าข้อมูลอะไรส่งกลับไปบ้างก็มาดูที่ log ตรงนี้ได้โอเคก็ประมาณนี้นะครับกับในภาพของตัว multipart นะ key หลักๆก็คือตัว structure ตัวนี้แล้วก็ assign ให้ถูกนะครับโอเคขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ